สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะสรุป สถานการณ์ไทยกัมพูชาครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ที่ผ่านมา วันนี้ก็ต้องคุยกันนะ ผมเห็น มีช่องหนึ่งครับเขาสัมภาษณ์ ผอ.เขาเรียกว่า นักวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการเมือง ธนพร ออกมาพูด พูดไปพูดมาก็มีคำถามครับ มีคำถามว่า เสาสัญญาณเนี่ยครับที่อยู่ นะ บนยอดภูมะเขือ เป็นของใคร พูดเหมือนว่าว่าไอ้เสาสัญญาณนี้เป็นของคนไทย คนไทยไปติดตั้งให้กัมพูชาใช้พูดง่ายๆนี่คือธนพรพูดนะ ผมก็ต้องถามกลับไปที่ธนพรบอกว่า คุณ แกะประเด็นนี้ขึ้นมา คุณถามประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ถามหาพ่อมึงเหรอ ต้องบอกงั้นค่ะ แล้วกสทช.เขาก็บอกแล้ว ทีนี้หน้าแตกไหม ยับเยินไหมธนพร กูถามหน่อยสิกสทช.เขาบอกว่าไม่ใช่เสาสัญญาณของเราแน่นอน เป็นเสาสัญญาณของกัมพูชา วิพากษ์วิจารณ์รู้แม่งทุกเรื่อง สันดานแท้ๆครับ บ้านเมืองเขาวุ่นวายอยู่ตอนนี้ แต่พยายามที่จะแคะประเด็นขึ้นมาครับ ให้สังคมสงสัย ให้สงให้สังคมตั้งคำถามครับ ต้องบอกว่าแย่ครับ คือเรื่องแบบนี้ มันจะอะไรกันนักกันหนาครับบางคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ รักษาการภูมิธรรม พอทางสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่า ให้เจรจาการหยุดยิง รักษาการนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเราก็พร้อมที่จะหยุดยิง แต่ต้องมีข้อเจรจาครับ หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเขายิงอยู่คมๆแล้วบอกว่าพร้อมจะหยุดยิงครับ คุณไปดูสิครับสถานการณ์ ที่ชายแดนตอนนี้ครับ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับ ถ้าจะสู้รบตบมือกันต่อไปนี่ครับ ผมก็ไม่เถียงนะว่าความเจ็บแค้นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันมีพอสมควรแหละผมก็มีครับ ผมเห็นสภาพพี่น้องแล้วก็ ผมก็เห็นใจครับ แต่ทางการเจรจามันก็ต้องมี จะตกลงกันยังไงผมไม่รู้หรอกครับ แถมธนพร ก็ออกมาพูดบอกว่า เราเชื่อใจ เชื่อใจนะครับเชื่อใจทหารแต่ไม่เชื่อใจรัฐบาล รัฐบาลเขาทำงานอยู่นี่ไอ้ชิบหาย รัฐบาลเขาเจรจาอยู่นี่ ถ้าเขาไม่เห็นแก่ประเทศชาติมันจะเกิดการรบไปเลยครับ ฮุนเซนอยากได้ก็อะไรก็ให้ให้ให้เท่านั้นเองครับ แต่นี่ฮะ เขาเห็นแก่ประเทศชาติเลย กลัวประเทศชาติจะเสียผลประโยชน์ครับ ฮุนเซนมันถึงฟาดงวงฟาดงาอยู่นี่ครับ แต่มึงกลับบอกว่าโอ้ไม่เชื่อใจรัฐบาลครับใครล่ะ ใครที่ไม่เชื่อใจรัฐบาล พี่น้องประชาชนเขาเชื่อใจมีแต่มึงคนเดียวนี่ครับแหกปากอยู่ตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆตามช่องต่างๆเนี่ย โซเชียลต่างๆนี่ครับมีมึงคนเดียวที่แหกปากอยู่ตอนนี้ กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ตกลงไอ้นักวิชาการอย่างมึงเนี่ยครับ ที่อ้างบอกว่าผอ.วิเคราะห์การเมืองเนี่ย วิเคราะห์ยังไงครับ วิเคราะห์ให้บ้านเมืองตัวเองวุ่นวายวิเคราะห์ให้บ้านเมืองตัวเองมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ ผมดูแล้วไม่เข้าท่า ผมว่าจะไม่พูดถึงเลยนะไอ้คนแบบนี้ครับ แต่ก็มาเจอจนได้ครับ สถานการณ์บ้านเมืองเขากำลังแก้ปัญหาอยู่ครับ วิพากษ์วิจารณ์รู้มันทุกเรื่อง นายน้อยนายใหญ่นายน้อยใหญ่ใหญ่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะกสทช.เขาออกมายืนยันแล้วมึงจะสงสัยหาอะไร กูถามหน่อย สงสัยหาอะไร มีคำถามตลอด วิพากษ์วิจารณ์ตลอดแต่ผิดตลอดครับ สถาบันผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมือง แม่ ฟังชื่อดีแล้วครับแต่คนวิเคราะห์แม่งทุเรศ บอกงั้นนะครับทุเรศ ก็ฝากไว้หน่อยหนึ่งครับ ก่อนที่จะสรุปสถานการณ์การ สู้รบนะฮะ ก็ สถานการณ์การสู้รบครับสรุปสถานการณ์การสู้รบ นะฮะ กัมพูชา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอัปเดตล่าสุด สรุปสถานการณ์ไทยกัมพูชาครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด อัปเดตล่าสุดครับเข้าสู่วันที่สี่แล้ว ของการประทะติดตามรายงานสดจากชายแดน จากผู้สื่อข่าวของเราครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ แม้จะมีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ครับ โพสต์หลังคุยผู้นำไทยกัมพูชา นะ ฝ่ายทางฝ่ายหาทางยุติสองฝ่ายนี่ครับหาทางยุติ หยุดยิงในทันทีจากนั้นก็ค่อยกลับมา ร่วมโต๊ะเจรจาตกลงการค้า ต่อรองนะ โฆษกกองทัพบกยืนยันครับทหารในสมรภูมิยังทำตามยุทธวิธี จะหยุดยิงก็ต่อเมื่อกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายขอเจรจาเท่านั้นครับ ชัดเจนไหมนะ ชัดเจนไหมนะครับ หลายคนที่แหกปากบอกว่าไม่เชื่อรัฐบาล รัฐบาลเขามอบให้กองทัพแล้วครับ รัฐบาลเองก็ไม่สามารถยุ่งเข้าอ่าเข้าไปยุ่งในกิจการของกองทัพได้ตอนนี้ครับ กองทัพเขาปฏิบัติการอยู่ตอนนี้ และก็มีข่าวแทรกซึมมา มีข่าว ว่า เขมรเองครับ ถอยกำลังออกจาก ที่ตั้ง และทางการเองเขาก็ประกาศครับให้ระมัดระวังครับ เชื่อว่าไอ้หมาบ้าเนี่ยไอ้ไอ้เขาเรียกว่า ไอ้นรกตาเดียวเนี่ย มันอาจจะสั่งยิงครับ พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ย ซึ่งวิถีไกลฮะ เดินทางได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะบ้าขนาดไหนฮะ มาดูสรุปสถานการณ์ต่อไปครับ จากสถานการณ์การประทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับอันสืบเนื่องมาจากฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้าสู่ฐานทหารไทย ที่ปราสาทตาเมืองธม จังหวัดสุรินทร์ นะ ตั้งแต่เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมากระทั่งกองทัพไทยครับดำเนินการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยและประชาชน นะจากการกระทำอันผิด หลักมนุษยธรรมดังกล่าวซึ่งต่อมามีการขยายแนวการประทะมาที่จังหวัดจันทบุรีตราด ติดตามรายงานสถานการณ์ ประทะ กัมพูชาล่าสุดที่มี นะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับนายนิกรเดช พางกูลอธิบดีกรม สารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศครับยืนยันเรื่องไทยกัมพูชาจะหารือที่มาเลเซียพรุ่งนี้ จิมรับหลังว่าจะเกิดขึ้นจริง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ คาสิโนติดกับช่องสายตะกูถูกยิงจนควัน พวยพุ่ง คาดถูกปืนใหญ่ชาวบ้านบอกครับถ้ายิงแตกก็ดี มอมเมาประชาชนนักเที่ยวส่วนใหญ่คนไทยทั้งนั้น เสียงจากชาวบ้านครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที กองทัพภาคที่สองครับอัปเดตสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังมีความตึงเครียดสูงครับ ทหารไทยครับยึดคืนพื้นที่ช่องอานมา ที่เขาพระวิหาร กัมพูชาใช้พลซุ่มยิงจากพื้นที่ปราสาทมุ่งทำร้ายทหารไทย สิบหกนาฬิกาห้านาที พลังประชารัฐหนุนภารกิจปกป้องชาติ ต้องมาก่อนไม่ใช่เวลาเจรจาภาษีธรรม เตือนอย่าหวั่นไหวกับเอาแรงกดดันจากสหรัฐ หากยอมถอยเท่ากับเปิดช่องให้เพื่อนรวกลุกอ่าล้ำซ้ำซากเขาว่าอย่างนั้นครับอ้าว นี่ดีนะครับ คือผมเนี่ยเป็นกลางนะผมวิพากษ์วิจารณ์เต็มเป็นกลางครับ ในเมื่อประชาพรรคประชารัฐออกมาอย่างนี้ครับก็รับได้ ผมบอกเลยครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ นายพริศ วัชรสินธุครับ โฆษกพรรคประชาชน แจ้งพรรคครับยินดีปิดเว็บไซต์ ตามคำขอของสบทกครับ แต่ยืนยันไม่เคยมีการอ่าไม่เคยมีการเผยพิกัดศูนย์อพยพ หลุมหลบภัย แนะรัฐบาลครับรวมศูนย์การสื่อสารกับประชาชนและประชา ประชาคมโลก นะนำหน้าปฏิบัติการข่าวสารกัมพูชา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีครับกองทัพภาคที่สอง โต้ข่าวครับนะหรือการยิงขีปนาวุธจากประเทศกัมพูชาย้ำยังไม่มีการยืนยันจากหน่วยงานราชการพร้อมขอความร่วมมือครับหลีกเลี่ยงส่งต่อข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที รัฐบาลครับอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนนะ โอนช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชานะแบบปลอดภัยไม่โดนมิจฉาชีพหลอก ผ่านทางกองทุนช่วยเหลือนะผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรียอดบริจาคนะ ใช้ลดหย่อนภาษีได้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับกองทัพบกแจ้งข่าวทหารไทยครับสอยจรวด นะ หลายลำ นะหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชาชี้เป็นข้อมูลการข่าวครับยังไม่ได้รับรายงานด้านแหล่งข่าวกองทัพภาคที่สอง ยอมรับยิงจริงในพื้นที่เป้าหมายแต่ยังเข้าไปตรวจสอบไม่ได้ ว่าสำเร็จหรือไม่ครับ สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับกองทัพอากาศ ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ครับ จำนวนสองหมู่นะ จำนวนสองหมู่นะสี่ลำ ทิ้งบอมครับพื้นที่ยุทธยุทธบริเวณปราสาทตาเมืองทมตาควายหลังกัมพูชาครับยิงจรวด พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับทำลายตัวปราสาท ซึ่ง การข่าวของกัมพูชาเองก็ปฏิเสธพนวันนะครับ ในช่วงนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับพลตรีวันชนะสวัสดีครับเรียกร้องฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับนายกกัมพูชาแถลงหยุดยิงอย่างเป็นทางการแนะเจรจากับไทยพร้อมไล่เลียงจุดเริ่มต้น การใช้กำลังเกิดจากกัมพูชา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับนายพิชัยชุณหวชิระนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับจี้กัมพูชายุติการใช้ความรุนแรง เห็นแก่ประโยชน์ประชาชนทั้งสองฝ่าย เปิดทางเจรจาทางการทูตชี้พฤติกรรม กัมพูชากำลังทำลายประเทศตัวเอง สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีครับเพื่อไทยปัดศึกสองตระกูลจุดไฟสงครามไทย กัมพูชาย้ำต้นเหตุมาจากผู้นำเขมรไม่พอใจปราบก็ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สบทกนะครับแถลงชัดกัมพูชาไม่จริงใจนั่งโต๊ะเจรจาส่งกำลังทหารเข้าประทะ ใกล้เขาพระวิหารตั้งแต่ตีสองยิงจรวด พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ ใส่เป้าหมายพลเรือน ระบุครับต้นตอปัญหามาจากรัฐบาลกัมพูชาล้วนๆ สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำจุดยืนต้องการเห็นความจริงใจของกัมพูชาหลังคุยทำกับ ชี้เงื่อนไขต้องถอนทหารนะเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่ทั้งหมดเป็นหลักประกันว่าจะไม่บิด ไม่เป็นภัยต่อประชาชนและผลประโยชน์ประเทศชาติ ครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับกองทัพบกลั่น ดำเนินการเต็มขีดความสามารถตอบโต้ การลุกลานหลังกัมพูชาไม่หยุดยิงด้วยอาวุธทุกรูปแบบยังไม่สามารถไว้วางใจได้เหตุปรากฏความเคลื่อนไหวอาวุธหนัก ที่อาจเข้ามาเพิ่มเติม สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับโฆษกกลาโหมกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหาไทยกรณีใช้ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับยิงปราสาทตาเมืองธม ย้ำ กัมพูชาไม่สามารถไม่มีเหตุผลที่จะทำลายปราสาทของตน ของตนเองมีเพียงไทยเท่านั้นที่เป็นผู้ยิงครับว่าอย่างนั้น สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีครับกองทัพรายงานครับกัมพูชาใช้ปืนใหญ่ถล่มปราสาทตาควาย ตั้งแต่ช่วงตีสี่ครับยิง พี เอ็ม อ่า บี เอ็ม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับ ใส่ฐานจรวด ใส่ฐานทหารไทยและปราสาทตาเมืองธม ยี่ เอ่อ สิบสองนาฬิกา เจ็ดนาทีครับกระทรวงการต่างประเทศของไทยครับแถลงการประณามการกระทำแรงและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับอย่างรุนแรงกรณีกัมพูชาใช้อาวุธร้ายแรงครับยิงใส่บ้านเรือนของประชาชนที่จังหวัดสุรินทร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับกองทัพอากาศขอความร่วมมือนะงดเผยแผ่ขีดความสามารถอาวุธยุทโธปกรณ์เชิงลึกรวมถึงการวิเคราะห์แผนปฏิบัติการทางการทหารที่อาจเป็น เป็นไปได้นะ อาจส่งผลกระทบการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอครับรองโฆษกตำรวจครับตีแผ่พฤติกรรมนะสายลับ ขอความร่วมมือครับใครเห็นแจ้งเบาะแสบุคคลที่ไม่หวังดีครับลักลอบส่งข้อมูลความด้านความมั่นคงครับและการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ไทย แก่กัมพูชาโทษสูงสุดครับประหารชีวิต สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีครับชายกัมพูชาวกัมพูชาหลั่งไหลแห่เดินทางกลับประเทศ นะครับล้นจุดผ่านแดน ถาวรครับบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยครับประสานเปิดประตูอ่าประตู บานใหญ่ คาดมีจำนวนขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าสองหมื่นคนครับแม่ ต้องบอกกลับประเทศกันแล้วนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับบุรีรัมย์สั่งอพยพ ชาวบ้านเพิ่มอีกสามอำเภอ หลังพื้นที่ประทะและรัศมีอาวุธกับ หนักขยายไกลขึ้น ทั้งวัดโรงเรียนครับหลายพื้นที่กลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว โรงพยาบาลสองแห่งครับอพยพผู้ป่วยด่วนนะ <coughs> เหลือเจ้าหน้าที่ที่มีแค่นะ แค่รับผู้ป่วยฉุกเฉินขณะที่โรงเรียนชายแดน ห้าสิบแปดแห่งครับปิดไม่มีกำหนด สิบเอ็ดนาฬิกาครับ พลเอกณัฐพลนาควานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบอกรัฐบาลฟังประชาชนไม่ได้ตัดสินใจแค่สองคน นะ อัดกัมพูชาไม่จริงใจครับหลังคุยทำยังไม่หยุดยิง สิบนาฬิกากองทัพไทยสรุปสถานการณ์ชายแดน นะกัมพูชาอพยพพนักงานนะคาสิโนยันไทยยึดภูมะเขือ ได้ทั้งหมด เผยพื้นที่ประทะหนักพร้อมเฝ้าระวังใกล้ชิดใกล้ชิดสามสามอำเภอครับ ย้ำเครื่องบินปลอดภัยทุกลำหลังเขมรอ้างยิง เอฟ สิบหก ตกไทยตกว่าอย่างนั้น สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับบขส เปิดรวบรวมสิ่งของบริจาคเพื่อจะส่งไปยังสี่จังหวัดชายแดน บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมจัดรถบัสครับส่งประชาชนกำลังพลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นการช่วยเหลือกันครับ สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับกรมการปกครองสรุปสถานการณ์ชายแดนมีเสียงปืนจากฝั่ง กัมพูชาตั้งแต่ตีสี่ครับ ตีสี่ครึ่ง ก่อนที่แปดโมงจะเปิดฉากยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ปราสาทตาเมืองธมส่วนยอดพลเรือนเสียชีวิตยังอยู่ที่สิบสามรายเลยครับ บาดเจ็บสามสิบเอ็ดราย เก้านาฬิกาสองนาทีครับกองทัพกัมพูชาครับเปิดฉากยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ปราสาทตาเมืองธมชี้เป็นการล่วงละเมิดอธิปไตยอย่างอุกอาจและไร้ข้ออ้าง เก้านาฬิกาครับนาย เก้านาฬิกา พันเอกฤชา ฤชา สุขวนนท์ครับ รองโฆษก กองทัพบกระบุทหารในสมรภูมิยังต้องตามเอ่อยังต้องตามเอ่อยัง ต้องตามตามยุทธวิธีครับ จะหยุดยิงต่อก็ต่อเมื่อกัมพูชาต้องเป็นฝ่าย มาขอเจรจาเท่านั้นครับ เผยตั้งแต่ตีสี่ยังไม่หยุดยิงย้ำการเจรจาเป็นระดับรัฐบาลคนละส่วนกับทหาร ก็อย่างที่ว่าครับรัฐบาลต้องเจรจาทหารก็มีหน้าที่รบครับ ที่หลายคนแกว่งปากมาบอกว่ารัฐบาลทำไมพูดแบบนั้นนะครับคือการเจรจาการจะเจรจาก็ยุติได้ก็ก็ต้องยุติครับเพราะความสูญเสียของพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนครับอย่าพูดเอามันอย่างเดียวนะ แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับตั้งแต่เช้ามืดมีรายงานเสียงปืนประทะแถวพื้นที่ปราสาทตาควาย พบกระสุนปืนใหญ่ครับจากฝั่งกัมพูชาตกอยู่ใส่บ้านเรือนประชาชนไฟไหม้ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียหายหรือเสียชีวิตครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ การบินไทยครับแจ้งปรับเปลี่ยนการบริหารเที่ยวบินในเส้นทางไปกลับกรุงพนมเปญในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ เจ็ดนาฬิกาครับกองทัพภาคที่สองชี้แจงกระแสข่าว เรียกระดมกำลังสำรองครับในพื้นที่ กองกำลังกองทัพภาคที่สอง ในโซเชียล ยืนยันไม่เป็นความจริงครับปัจจุบันยังมียังไม่มีความจำเป็นครับในการระดมพลกำลังสำรอง หกนาฬิกานะครับ องค์กรสหประชาชาติครับโพสต์แถลงการระบุเลขาธิการ ยู เอ็น ครับกังวลสถานการณ์ประทะกันระหว่างไทยกัมพูชาจะเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายครับหยุดยิงและแก้ปัญหาด้วยการเจรจา สามนาฬิกา สามสิบหกนาทีครับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับเข้าเสนอ นะหยุดยิงของโดนัลด์ทรัมป์ ยินดีไทยก็ตอบรับครับแต่ขออย่าคืนคำเหมือนตอนรับปาก กับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย สองนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เฟอร์นินานด์มาโกสกับนะ จูเนียร์ผู้นำฟิลิปปินส์ครับยืนยันพร้อมช่วยเหลือไทยและกัมพูชาครับลดความตึงเครียด และ ฟื้นฟูสันติภาพหลังเกิดการประทะบริเวณชายแดนจนมีผู้เจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ตีหนึ่งสิบห้านาทีครับนายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรี ว่าการมหาดไทยครับรักษาการนายกรัฐมนตรีคุยทรัมป์ครับ เห็นด้วยต่อการหยุดยิง ความ ตามข้อเสนอของผู้นำสหรัฐแต่ขอให้กัมพูชาแสดงความตั้งใจจริงนะครับพร้อมผลักดันการหารือแบบทวิภาคีเพื่อยุติข้อพิพาทอย่างสันติอย่างยั่งยืนครับ หนึ่งนาฬิกาครับโดนัลด์ทรัมป์ครับโพสต์หลังคุยกับผู้นำไทยกัมพูชาเรียกร้องสองฝ่ายครับหาข้อยุติทันทีจากนั้นค่อย กลับมาร่วมโต๊ะเจรจาข้อตกลงการค้า ศูนย์นาฬิกานะครับสิบแปดนาทีสำนักสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีแจ้งปิดสามโรงพยาบาลครับจากสถานการณ์ประทะชายแดนกัมพูชา ศูนย์นาฬิกาห้า ห้านาทีครับ โฆษกสมเด็จฮุนเซน โพสต์ภาพประธานวุฒิสภานั่งโต๊ะนะ นั่งโต๊ะติดต่อให้คำปรึกษาเหล่า แม่ทัพ พร้อมยกย่องฮุนเซนครับที่ทำงานอย่างแข็งขันแม้จะ แทบจะไม่มี ช่วงพักผ่อนเลยสามวันที่ผ่านมาครับอ้าว ก็ ยืนยันแล้วนะครับ ที่หลายคน โดนหลอกไป ว่าฮุนเซนเองเนี่ยครับเดินทางไปที่อินชอนแล้วครับ ผมก็บอกแล้วครับ การข่าวผมเองผมก็มีไม่ใช่ผมไม่มีครับ เรื่องจริงมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมบอกเลยครับถ้าฮุนเซนออกเมื่อไหร่นะครับกัมพูชาก็ยอมเมื่อนั้นแหละนะครับเพราะว่า หลายฝ่ายครับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเจรจาอยู่แล้ว เขาไม่เอาประเด็นนี้ครับมาสู้รบตบมือกันหรอกนะฮะนอกจากฮุนเซน นี่แหละครับเป็นการสรุปข่าวของช่องหนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวีครับทุกๆวันตอนเช้าๆให้พี่น้องได้รับฟังกันครับ และประเด็นต่างๆเราก็จะได้เห็นครับ คนที่จะก่อความวุ่นวายในประเทศนี้ก็เยอะ นะครับ คนที่เป็นไส้ศึกตอนนี้ครับ มีทั้งคนไทยมีทั้งคนเขมรครับคนไทยก็สร้างความวุ่นวายอยู่นะนะครับพยายามชี้เป้าพยายามที่จะทำหลายๆอย่างครับ เราก็ต้อง ดูครับ ดูแลกันนะฮะเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ ก็ฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ